เรานั้นจะยืนเป็นกำลังใจอยู่ที่นี่ โอ้โห เบามากค่ะ เหมือนไม่ค่อยพร้อม
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เมืองเพชรบูรณ์ของเราจะได้จารึกภาพแห่งความประทับใจที่ได้มีโอกาสต้อนรับนักวิ่งจากหลายๆจังหวัดเข้าสู่เมืองเพชรบูรณ์ของเราในครั้งนี้
แพร่กระจายนะคะไปทั่วโลกนะคะ
เผยแพร่
เผยแพร่กระจาย
มวลชนจากทุกสำนักเลยนะครับที่มาร่วมเป็นเกียรติในการ
ทุกท่านคะ
ตอนนี้
ส้มโอมี Run to Night นะคะสู้ๆนะคะทุกท่านค่ะ ขอให้เดินวิ่งเซลฟี่สนุกสนุกนะคะดังๆด้วยจ้า
หน้าตั้งขบวนเลยหน้าตั้งขบวนเลย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องด้วยนะคะท่านที่สี่ค่ะ